เนื่องในโอกาสพิเศษนะครับทำเซอร์ไพรส์นี้ก็พูดถึงพี่เกดความประทับใจนะครับพี่เกดก็เป็นพี่ที่ทุ่มเทแล้วก็เอาใจใส่น้องๆในความดูแลตลอดที่เราเห็นมานะครับแล้วก็ประทับใจพี่เกดที่พี่เกดพยายามเอาใจใส่ตลอดทุกคนนะครับทักถามสบายดีไหมทุกตอนส่งพระคัมภีร์มาให้ทุกวันนะครับขอบคุณพี่เกดมากๆที่เป็นแบบอย่างชีวิตให้เปาแล้วก็ให้น้องๆพี่ๆในแคร์ได้เป็นแบบอย่างมาตลอดนะครับส่วนพี่เมี่ยงก็ประทับใจในเรื่องของการเป็นทั้งพี่แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนนะครับที่ให้คำปรึกษามาโดยตลอดแล้วก็ช่วยเหลืออะไรหลายอย่างมาโดยตลอดนะครับก็ขอบคุณพี่เมี่ยงกับพี่เกดมากที่เข้ามาในชีวิตนะครับขอบคุณจริงๆไม่รู้ว่าจะหาคนแบบนี้ได้ที่ไหนอีกแล้วก็ขอให้ชีวิตคู่พี่เกดกับพี่เมี่ยงยืนยาวแล้วก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับแล้วก็สุขสบายนะครับก็ขอให้พระเจ้าอวยพรในชีวิตคู่แล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับจะตัดสินใจทำอะไรต่อก็ขอให้พระเจ้าอยู่ด้วยแล้วก็อย่าทิ้งกันอยู่อย่างนี้ไปนานๆนะครับขอบคุณมาก
บาบา บาบาบา ใช่ ก็เนื่องในโอกาสพิเศษนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยกับพี่เกดพี่เมี่ยงนะคะ ความประทับใจในตัวพี่เกดพี่เมี่ยงก็เยอะมากเลย เพราะถือว่าอดทนกับความดื้อของเราทุกคนมาก พี่เกดก็จะคอยส่งข้อพระคัมภีร์ให้ตลอดตลอด พี่เมี่ยงก็คอยไปรับไปส่งคอยดูแลน้องแทบจะในการปฏิบัติในหลาย ๆ เรื่องเลย แล้วก็ทั้งคู่นี้มีความเติมเต็มซึ่งกันและกันในเรื่องของคนละด้าน และมารวมกันแล้วก็แบบเป็นเคมีที่ต่างแต่พออยู่ด้วยกันแล้วก็แปลกดีค่ะ ก็ขอให้ชีวิตคู่นี้เติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างนี้ไปตลอด ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ผ่านไปด้วยกัน และขอให้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ขอให้มีพระเจ้าสถิตอยู่เสมอ ในชีวิตคู่นี้ค่ะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น และก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านมาด้วยกัน ขอบคุณครอบครัวนี้ค่ะ ขอบคุณพี่เกดพี่เมียงด้วยที่คอยดูแลมาตลอด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ เนื่องในวันนี้นะครับเป็นโอกาสพิเศษครบรอบ 24 ชั่วโมงของการแต่งงานของพี่เมี่ยงกับพี่เกดเพชรเลยซาเวทเด็กๆเดินตามเป็นพาเลทนะครับเพชรก็จะมาพูดถึงความประทับใจนะครับที่มีต่อพี่เมี่ยงกับพี่เกดเริ่มต้นจากพี่เกดนะครับเพชรรู้สึกเลยว่าพี่เกดเนี่ยไม่เคยขาดเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายอยู่เสมอ ในเรื่องการดูแลเอาใจใส่ในถ้อยคำหนุนใจที่เพชรได้รับอยู่ทุกวันเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นกำลังใจมาก เพราะว่าเพชรก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนอกจากแม่นะครับที่แบบว่าจะมีคนมาคอยดูแลเอาใจใส่มีคนแบบส่งข้อความหนุนใจแบบนี้ทุกๆวันเพชรก็รู้สึกว่าเพชรซึมซับความรักเหล่านั้นมานะครับเป็นเหมือนความรักของพี่เกดเนี่ยเป็นเหมือนความรักที่แบบแม่ให้กับลูกเลยนะครับเพชรรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับและสำหรับพี่เมียงนะฮะ และสำหรับพี่เมี่ยงนะครับเพชรรู้สึกว่าพี่เมี่ยงเนี่ยเป็นพี่ที่เพชรรู้สึกสนิทใจมากนะครับเป็นพี่ที่เพชรรักมากนะครับเป็นพี่ที่คอยดูแลและสิ่งที่เพชรเห็นอยู่เสมอนะครับสำหรับพี่เมี่ยงที่ประทับใจนี่คือการเสียสละได้ในทุกเหตุการณ์นะครับสิ่งเหล่านี้มันหนุนใจเพชรมากแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเพชรอยากจะบอกทั้งพี่เมี่ยงพี่เกดนะครับว่าเพชรรักพี่เมี่ยงกับพี่เกดมากนะครับอยากให้เราเนี่ยสนิทกันอยากให้เราเนี่ยอยู่ใกล้กันเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ครับตลอดไปเลยขอบคุณพระเจ้าครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจที่หนูมีต่อพี่เมี่ยงกับพี่เกดนะคะ ก็คงจะเป็นการที่พี่เมี่ยงกับพี่เกดดูแลหนูมาเป็นอย่างดีโดยตลอด ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรทุกข์ใจดีไม่ดียังไงก็คอยอยู่กับหนูแล้วก็คอยช่วยหนูแก้ปัญหา พี่เมี่ยงกับพี่เกดเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ดี มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีเสมอตลอดมา ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่แบบ เข้ามาเป็นห่วงเป็นใย จริงๆพี่เมี่ยงกับพี่เกดไม่จำเป็นจะต้องแบบทำขนาดนี้ก็ได้ แต่พี่ก็ยอมเสียสละที่จะทำบางทีหนูก็ดื้อบ้างเอาแต่ใจบ้าง พี่เมี่ยงกับพี่เกดก็คอยตามตลอดเลย บางทีก็แอบออกนอกลู่นอกทางบ้าง ก็พี่ทั้งสองก็ยังหวังดียังสอน แล้วก็ยังอยากให้หนูแบบเข้มแข็ง ก็ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ขอบคุณมากที่แบบ ตอนนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาทั้งสองแล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆ มีเกดน้อยเมี่ยงน้อย วิ่งเล่นตุ้ลิงตุ้ลิง แต่หนูก็อยู่เกาะพี่เมี่ยงกับพี่เกดไปอย่างนี้แหละ ขอบคุณมาก
เบลยินดีกับพี่เกดพี่เมี่ยงด้วยนะคะสำหรับการแต่งงานมีความสุขมากๆตื่นเต้นมากๆคือตอนนี้ยังไม่ถึงงานเนาะแต่คือรู้เลยว่างานมันต้องออกมาดีมากๆคือมันอบอุ่นมันเต็มไปด้วยแบบความรักของพระเจ้าจริงๆอะไรเงี้ยดีใจดีใจมากๆแล้วก็มองพี่ชีวิตพวกพี่เป็นแบบอย่างเนาะคืออยากจะมีชีวิตที่แสวงหาพระเจ้าเดินติดตามพระเจ้าอย่างตั้งใจเหมือนพี่เกดนะคะแล้วก็มีชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าเนาะจะมองพวกพี่เป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็พูดถึงความประทับใจ ขอเป็นพี่เมี่ยงก่อนนะคะก็จริงๆจำไม่ได้ว่ารู้จักพี่เมี่ยงตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าที่จำได้คือที่ได้รู้จักกันมาคือพี่เมี่ยงเป็นคนที่น่ารักเป็นคนแบบว่าตลกเฮฮาอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆครั้งที่เบลมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปรึกษาพี่เมี่ยงได้พี่เมี่ยงแบบใจดีมากๆเลยแล้วก็คอยพาแบบน้องๆไปเที่ยวมีครั้งหนึ่งเคยแบบว่าปีใหม่อยู่ปีใหม่ไม่รู้จะไปไหนอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามาเอาของบ้านพี่เมี่ยงพอดีพี่เมี่ยงก็แบบจะไปเที่ยวกันกับครอบครัวกับพี่เกดอะไรเงี้ยก็ชวนไปด้วยว่าก็แบบปีใหม่ปีนั้นคือแบบได้มีเพื่อนไปเที่ยวได้ไปเคาน์ดาวน์แบบได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยได้ใส่ชุดสวยๆก็ขอบคุณแบบพี่เกดพี่เมี่ยงมากๆเลยนะคะที่แบบน่ารักกับหนูแล้วก็พี่เกดก็ประทับใจในตัวพี่เกดมาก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  มากๆ เพราะว่าพี่เกดอะเป็นผู้หญิงที่แบบเข้มแข็งแล้วแบบสตรองเป็นผู้หญิงที่แบบรักพระเจ้าแบบมีจุดยืนที่แบบชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็พอดูแบบอย่างชีวิตพี่แล้วทำให้เราแบบว่าประทับใจอยากจะมีชีวิตที่เหมือนพี่เกดอะค่ะคือเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นคนที่ใส่ใจคอยดูแลคนอื่นคือหลังๆมาก็จะมีโอกาสได้คุยกับพี่เกดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามีพี่เกดมาดูแลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงการแบบใส่ใจการดูแล ที่พี่แบบใส่ใจเราจริงๆว่าชีวิตเราแบบจะเป็นยังไงคิดเผื่อเราในอนาคตต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักของพระเจ้าที่มีในตัวพี่เกดอะค่ะที่มันส่งต่อมาถึงแบบเราที่เป็นลูกแกะเราสัมผัสได้ว่าความรักของพี่เกดมันคือความรักของพระเจ้าจริงๆก็ขอบคุณชีวิตพี่เกดนะคะก็สำหรับงานแต่งงานในครั้งนี้นะคะเบลก็ขออนุญาตแบบว่าอวยพรให้พวกพี่แบบว่ามีความสุขมากๆมีชีวิตคู่แต่งงานที่น่ารักอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันตลอดอยู่ร่วมรับใช้แล้วก็ให้พวกหนูได้แบบว่ามีโอกาสช่วยเหลือพี่ๆอะไรเงี้ยมีอะไรให้หนูช่วยก็บอกได้เลยนะคะขอให้พวกพี่มีความสุขมากๆแล้วก็รักมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
วันเสาร์นี้เป็นวันแต่งงานของทั้งคู่ ผมรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่ทั้งสองคนนี้ได้แต่งงานกันสักที คู่เนี้ยคบกันมานานมากแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันสักที วันเสาร์เนี่ยคือเป็นวันแต่งงานแล้วซึ่งผมตื่นเต้นมาก ผมได้รับหน้าที่เป็นตากล้อง ซึ่งผมอยากจะทำหน้าที่เป็นตากล้องให้ดีที่สุด ถ่ายให้คู่เนี้ยออกมาสวยที่สุดในชีวิตผม ผมอยากจะทำให้พี่เกดกับพี่เมี่ยงเนี่ย ที่เขาเคยทำอะไรให้ผมมา เขาเป็นพี่ชายพี่สาวที่ดีมากๆ ที่คอยดูแลเอาใจใส่ผม มีเรื่องทะเลาะกันบ้าง มีเรื่องดีมาก มีเรื่องให้ความประทับใจ มีเรื่องการให้กำลังใจ ทุกอย่างมีครบรสหมดกับครอบครัวนี้เลย ครอบครัว ของพี่เมี่ยง แล้วก็เป็นกลุ่มแก๊งของเรา Boy the Way Family ด้วย ซึ่งพี่เมี่ยงเนี่ยเป็นหัวหอกหัวหลักที่ทำให้พวกเรามารวมกลุ่มกันได้ แล้วมารักกันแบบเหมือนครอบครัวเลย ก็ขออยากให้สองคนเนี้ยรักกันนานๆ สุขภาพแข็งแรง อยู่คู่กันนานๆ มีลูกให้แข็งแรง เกิดมาให้แข็งแรงครบ 32 ครบ 32 แล้วก็ฉลาด แล้วก็หล่อด้วย แล้วก็เป็นคนดีของสังคม ก็ขอพี่เมี่ยงกับพี่เกดก็รักกันนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
ก็จะพูดถึงความประทับใจมากที่สุดนะคะสำหรับพี่ที่เคารพรักทั้งสองคนนะคะ เอาเริ่มต้นที่พี่เมี่ยงก่อนนะคะ พี่เมี่ยงนี่ประทับใจในเรื่องของพี่เขาเป็นคนแบบว่าใจดีอะแล้วก็เป็นคนแบบขี้สงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบในความที่เขาแบบว่าเป็น moment ที่เราเผลอเห็นนะว่าเขาแบบใจดีเขาขี้สงสารเขาก็เลยดูเป็นคนที่แบบอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบสัมผัสได้เนาะแล้วเราก็แบบประทับใจพี่เขาค่ะ ส่วนพี่เกดก็จะประทับใจในเรื่องของความอดทนค่ะ แล้วก็ความมุ่งมั่นคือพี่เขาเป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นอดทนต่อสู้สุดชีวิตสุดแรงเกิดเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะ
ครับ ก็พูดครบกันแล้วทุกคนเนาะ ความรู้สึกหรือความประทับใจที่รุจมีให้พวกพี่ทั้งสองคนนะผมว่า แค่มองตาก็รู้ใจแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะหรอก แต่หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ โปรดหันหลังนะครับผม เพราะเรามี